หนทางหมื่นลี้ต้องเริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาส นำวัตถุมงคล ที่มีพลานุภาพอย่างมากนะครับ ก็คือมีดของหลวงพ่อเดิม นะครับ สามารถ ปราบสิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพวกมนต์ดำคุณไสยต่างๆนะครับ วันนี้ก็ เป็นมีดที่เก่าธรรมชาติมากๆนะครับ ที่จะนำมาให้ ทุกท่านได้ชมได้ดูได้พิจารณากัน นะครับ เป็นมีดเก่าโบราณแท้ตาเปล่ามากๆเลยนะครับ เล่มนี้ นะครับ ก็เป็นด้ามงาฝักไม้นะครับ ความยาว 11 นิ้วครึ่งนะครับ พอดีเลย นะครับ ถือว่าเป็น มีดครูอีกเล่มหนึ่งนะครับ ที่ผมได้มีโอกาสเก็บ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมได้ดูกัน นะครับเนี่ยเป็นด้ามงาฝักไม้โบราณมากๆนะครับ โดยเฉพาะฝักนะครับ ชัดเจนนะครับ ก็เป็นไม้พยุงโบราณ นะครับ คราบไคลความเหี่ยวแห้งของไม้ ลายไม้ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็มี เชือกรัดนะครับ ก็ถือว่าสร้างความเข้มขลังมากๆนะครับ ก็เป็นแหมเงินนะครับ แหมก็ ชำรุดไปบางข้อนะครับ เหลืออยู่ ประมาณ2ข้อนะครับที่เห็นกันนะครับ นี่แหละ ก็นำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับ มีดที่มีความเก่า ธรรมชาติมาเต็มดูง่ายนะครับ นี่แหละ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ มีดเทพสตรา ถือว่า เป็นวัตถุมงคลที่ ทรงพลานุภาพอย่างมากเลย นะครับ ที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ นี่แหละวันนี้ก็ถือโอกาส นำมาให้ทุกท่านได้ชมได้ดู ได้สัมผัสกับความคลาสสิกความเป็นธรรมชาตินะครับ ของมีดเก่าโบราณมากๆเลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่ก็ภายนอกของมีดนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านได้ชมส่วนของใบมีดกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ เหล็กก็ เป็นโลหะโบราณที่ แห้งมากๆนะครับ คราบไคลความเป็นธรรมชาติ สนิมกินยากนะครับเนี่ยจะเห็นชัดเจนเลย นะครับร่องเลือดกระดูกงูก็เรียงกันสวยงามนะครับ น่องสิง นะครับ ศิลปะการตีมีดของช่างฉิมนะครับชัดเจนมากเลย นะครับส่วนด้ามมีดก็ เป็นงาโบราณมากๆนะครับ ก็ ถือว่าผ่านการเวลามาอย่างยาวนานนะครับเล่มนี้ มีร่องรอยการแตกลายงาที่มีความสวยงามและคลาสสิกมากๆนะครับเนี่ย นะครับ ก็ถือว่าเป็นมีดครูอีกเล่มหนึ่ง นะครับที่ คลาสสิกโบราณ ธรรมชาติดูง่ายมาเต็มนะครับ วันนี้ก็เช้าตื่นขึ้นมานะครับก็ถือว่าโชคดีเนาะได้มีโอกาส มาทักทายกับพี่น้องทุกท่าน ทุกๆวันนะครับอย่างน้อยก็วันละคลิปวิดีโอ ได้นำมาเสนอให้ ทุกท่านได้ชมได้ดูได้เห็นกันนะครับ ก็จะเน้นมีดที่เก่าโบราณมากๆนะครับ สัมผัสแล้วก็ สบายตาสบายใจนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับถือว่า เป็นเล่มที่มีความคลาสสิกมากๆนะครับ ประสบการณ์ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมานะครับเล่มนี้ พี่น้องท่านใดนะครับ ที่สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทร 0979991983 ID Line ก็เบอร์เดียวกันนะครับ นะครับก็ ช่วงนี้เนาะก็ ถือว่าเดือนสุดท้ายของ ปี 67 แล้วนะครับใกล้จะขึ้นปีใหม่แล้ว นะครับ ก็เรียกว่า ต้นฤดูหนาวนะครับ อากาศเย็น ก็ถือว่ากำลังเย็นสบายนะครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านจง ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเพราะว่า อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็วันนี้ก็เช่นกันนะครับอากาศก็สดชื่นนะครับ บรรยากาศดี นะครับก็ คิดถึงพี่น้องทุกท่านทุกๆวันนะครับก็นี่แหละได้นำมาให้ ทุกท่านได้ดูได้พิจารณานะครับในการตัดสินใจ นะครับเพราะว่าวัตถุมงคล การเรียนรู้นะครับการศึกษาจำเป็นอย่างมากเลยก่อนที่เราจะ เช่าไปนะครับเพราะว่า ถ้าเราเอาความโลภนำหน้านะครับมันก็จะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ เวลาเช่าไปแล้ว เจอคนโน้นคนนี้ทักสวดมานะครับจิตตกอันนี้ก็ไม่อยากจะแนะนำนะครับเพราะนั้น ความรู้จึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะเรียนรู้ ดูธรรมชาติความเก่า นะครับโลหะ โบราณเป็นอย่างไรคาบไข่ต่างๆนะครับทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กัน นะครับเหมือนมีดเล่มนี้แหละที่ผมได้นำมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับเนี่ย คลาสสิกมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น ศิลปะยุคต้นของช่างฉิมเลยนะครับ เนี่ย ฝีมือปราณีตมากๆนะครับ เนี่ย ก็ช่างฉิมก็เป็น พี่น้องกันกับช่างสอนนะครับเป็นญาติกัน ก็เป็น ชาวบ้านเขาไม้เดน <coughs> นะครับที่มีโอกาส ตีมีดถวายให้กับหลวงพ่อเดิมมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนำ ศิลปะที่ปราณีตนะครับมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกัน นะครับนี่เราพิจารณาดูนะครับ สนใจยังไงก็ทักเข้ามานะครับ นะครับในแต่ละคลิปวิดีโอก็ไม่ขอรบกวนเวลาพี่น้องทุกท่านมากนะครับประมาณ10นาทีไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าผมก็จะพยายามกระชับเวลาให้มากขึ้น นะครับ ก็จะเน้นให้ทุกท่านได้สัมผัสได้ มองผ่านมุมกล้องนะครับจะได้พิจารณากัน อย่างชัดเจนนะครับ เล่มนี้ถือว่าเป็นมีดที่มีรูปทรงสวยโบราณนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับ ชัดเจนเลย นะครับ การเข้ามีดแน่นนะครับไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนนะครับ เดิมๆนะครับ เพราะว่าการพิจารณาการสังเกตก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราดูที่ ความสมบูรณ์ของมีดนะครับความเก่า งาเก่าโลหะเก่าเหล็กเก่านะครับไม้เก่าต่างๆนี่เราก็ต้องประกอบในการพิจารณานะครับ นี่แหละครับก็ถือว่าเป็น มีดเทพสตราที่ทรงพลานุภาพนะครับมีดของหลวงพ่อเดิม นะครับเหมือนที่ผมบอกเรียนกับพี่น้องนะครับ ป้องกันมนต์ดำคุณไสยต่างๆนะครับสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น นะครับ วิญญาณสัมภเวสีอะไรต่างๆนะครับนี่แหละ เอาละพี่น้องทุกท่านครับ สำหรับวันนี้ก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์มีดหมอก็ต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ